คุณผู้ชมอยากมีหน้าแบบนี้ด้วย
ไม่อยากค่ะ โอ้
อ้าว
โห
แบบเราเขาเดินแบบเขาต้องดูดแก้มนะจ๊ะ
จริงเหรอพี่
เออมันเป็นเทคนิคหรือเวลาถ่ายรูปเงี้ยให้ดูตอบหน้าเรียววีอย่างงี้
เอาละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราไปถามสาวๆกันดีกว่านะคะว่าเทรนด์รูปหน้าแบบไหนนะคะที่สาวๆเขาต้องการค่ะ
ความฝันนะคะ ก็อยากมีรูปหน้าแบบ เป็นตัว V ค่ะ V shape น่ารักดีอะเหมือนอ้ำเลยอย่างเงี้ย
เป็นคนมีแก้มหน้ากลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะโดนล้อประจำถ่ายรูปก็จะแบบมุมนี้ไม่ใช่มุมนี้อ้วนบ้าง ก็อยากแบบหน้าเรียวบ้างเหมือนแบบเหมือนชมพู่อ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้รูปหน้าเป็นรูปตัววีนะคะ เพราะว่ามันจะแต่งหน้าง่ายเป็นเทรนด์
อ๋ออันนี้นะคะก็คือผู้ที่เขาบอกว่าเป็นรถไฟ
เป็นเทรนด์ ไม่ใช่เป็นเทรนด์
โอ้โหเอานะ
ไม่ใช่จะบอกว่ามันเป็นเทรนด์ตอนนี้จริงๆ
ถูกหน้าวี
ที่แบบต้องหน้าวีแต่ซึ่งส่วนมากที่เราเห็นกันเนี่ยก็ไปโบกันบ้างไปเลเซอร์หรือบางคนก็ไปตัดกรามนี้
เจ็บตัว เจ็บตัวซึ่งแน่นอนหน้า V shape เนี่ยเป็นที่ต้องการของสาวๆใช่ไหมล่ะคะหลังจากที่เราดูความคิดเห็นกันไปแล้วเรามาถามสาวหน้า V shape แขกรับเชิญของเราวันนี้เลยดีกว่า
จัดไป
คุณ
เฮ้ยเร็วเขากล้องตัดมาแล้วเนี่ยเชิญเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเจนชมพูนุช
แต่ชีหน้าวีจริงๆนะ
เอ้ยแต่ว่า
หน้าแหลมอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
ไม่เจนอยากจะให้ดูมากตอนที่แบบว่าหน้ากลม
จริงเหรอ
เจนเคยหน้ากลมด้วยเหรอเจนอย่า
เจนเคยหน้า
เจน
มา
กลม
ไม่เห็นจะ
เจ
อยากให้ดู
เคยหน้ากลมเดี๋ยวดู
น
จริงๆหน้ากลมดูเนี่ยเห็นปะ
สิดูสินางบอกว่านางเคยหน้ากลม
คือเป็นคนแบบว่า
มีแก้ม
แหม
มีแก้ม
ถ่ายรูปข้างตลอดเลยนะเธอ
ก็เพราะว่าดูขนาดถ่ายรูปข้างนะมีแก้มแบบว่า
จริงจริงจริง
มันไม่ได้กลมธรรมดามันกลมมาก
เดี๋ยวผู้ชายข้างหลังคือใครอ่ะ
คือแฟน <laughs> มันกลมจริงๆมันแบบว่าถ่ายแล้วแบบ
จริง
เห็นเลย
มันยุยยุยป่องป่องเนาะ
คือมันยุยไม่พอมันย้วยย้วยไม่พอเหนียงก็ออกทุกอย่างออกหมดเลยค่ะพี่เอ๋จริงๆคือจะเป็นคน
จริงเหรอแล้วทำไมตอนนี้มันวีขนาดเนี้ย
เพราะว่าตัวนี้เลยค่ะ REFACE คือตอนแรกเนี่ยเจนเป็นคนที่อ้วนง่าย
เออ
อ้วนง่ายแบบว่าอ้วนง่ายผอมง่ายแต่ว่าเวลาอ้วนเนี่ยไม่ออกอะไรเลยนะ ออกหน้า
อ
ออกแขืนจะออกอยู่สองอย่างแล้วหน้าคือหน้าจะกลมมากจนเพื่อนถามว่ากินหมูมาทั้งเล้าเหรอ
มอืมอืมอืม
อุ้ยตายแล้ว
จริงๆคือกินเยอะพอกินเยอะปุ๊บหน้าจะออกแล้วพอแก้มมีแก้มบางคนเขามีแก้มแล้วเขาน่ารักใช่ไหมคะแต่เรามีแก้มแล้วแก้มเราจะแบบ
เออเออ
มันย้อยมันย้อยมันย้อย
ลงมา มันย้อยด้วยอายุ
คือแก้มไม่ได้อยู่ตรงนี้ แก้มห้อยลงมาอยู่ตรงนี้
ใช่มันห้อยลงมา
มันก็ดูแบบย้วยๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ด้วยกล้ามเนื้อเนาะ
แล้วพยายามถ่ายรูปด้านข้างตลอดพยายามถ่ายรูปทุกรูปรูปด้านข้างแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จ
เออ
พอรูปด้านข้างก็จะเห็นเหนียงไปด้วย
เออ
ใช่เครียดมากจริงๆ
ไม่ช่วยหนุ่ยไม่ช่วย
ไม่ช่วยทำอย่างนี้
ขอแนะนำ REFACE
REFACE ตัวนี้เลย
ฉันว่าแกต้องกินแล้วล่ะ
กินมันเข้าไปเลยได้ไหม
ไม่ใช่จริงๆนะเพราะว่าตอนแรกเครียดมากคิดเลยว่าจะแบบเฮ้ยจะไปร้อยใหม่หรือว่าจะไปอะไรไหมเพราะเขาบอกว่าเห็นพวกพี่ๆดาราเขาก็นิยมไปกันใช่ป่ะเราอยู่เรา
เออไปทำอะไร
ก็ไปนั่งดู YouTube ศึกษาอยู่ตั้งนาน
ดูน่ากลัวเนาะ
โอ้โห ทำอย่างกับเย็บผ้าน่ะเอาเข็มเข้าไปแล้วก็ยึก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 อย่างเงี้ยแล้วคือมัน
มันเจ็บนะ
อืม
ไม่มีอะไรมารองรับได้ว่ามันจะมีอะไรไปแบบเขาเรียกเอฟเฟกต์กับมันหรือเปล่าเขาบอกว่าอนาคตมันอาจจะเป็นพังผืด
เป็นเอฟเฟกต์เลยใช่ไหมอืม ค่ะ
อืมหรือเป็นรอยบุ๋มมีคนบอกว่าเป็นรอย
นึกดูเลยคะ
ถูก
บุ๋มด้วยนะ
ใช่แล้วมันน่า
อืม
เออ
กลัวมัน
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต
ไม่ ใช่
เออแล้วเจ้า
ใช่ค่ะ
REFACE ของเราเนี่ยนะคะ
อืม
ช่วยได้ยังไงอ่ะ
ก็คือตัวนี้จะไปช่วยเรื่องการสลายไขมันบนหน้า
อ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะเป็นการช่วยเรื่องการสลายไขมันบนหน้าจาก
ื ม
ค่ะ
ตรงที่เรามีเหนียงมีทุกอย่างเนี่ยค่ะพอเราทาไปแล้วนะคะ
ค่ะ อือฮึ
หน้าที่ของมันก็คือมันจะไปสลายไขมันแล้วก็ละลายไปที่ต่อมน้ำเหลือง
อ๋อค่ะ
คือละลายไปเพราะว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยปกติหน้าคนเราเนี่ยจะไม่มีทางที่ไขมันที่หน้าสลายไปเองได้
อืม
ถูก
ต่อให้เป็นอบซาวน่าอบหน้าอบอะไรแล้วก็ต้องจริงๆค่ะมีคนเคยบอกเจนว่าให้ไปเอาหน้าคลึงกับไอ้
ผิดละ
พวกหม้อหุงข้าว
บ้า
จริงๆแล้วมันจะได้แบบว่าทำล้างหน้าด้วยแล้วก็หน้าบอกเจนอย่างเงี้ยเจนก็บอกอุ้ยไม่ใช่ละ
เออรูขุมขนกว้างพอดี
รูขุมขนกว้าง
ไม่เอาไม่เอา
โอ๊ย
ไม่
ไม่เอา
ตายแล้วรูปนี้แบ๊ว
เอา
อย่าไปเชื่อ
มากอะเจน
แล้วมันก็กลับมาค่ะแล้วหน้ามันก็กลับมา
เจน
ไม่ใช่แค่เจนนะ
จริงๆ
ดาราเกาหลีก็มีนะจ๊ะ
เห็นบอกเป็นนางเอกฟูลเฮาส์ใช่ไหม
นางเอกซองเฮเคียวเห็นปะเมื่อก่อนหน้ากลมมาก
เออใช่ใช่
คือคนไหนอ่ะ
เพราะ
ใช่
ขอโทษไม่ใช่แฟนเกาหลี
ที่เล่นกับเลนไง
ฟูลเฮา
มีรูปมีรูปมีรูป
เออนั่นน่ะ
อ๋อฟูลเฮาส์
ขอดูรูปหน่อย
มี
มี
มีรูปนี่คนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนที่เล่นฟูลเฮาหน้ากลมมากแต่ว่าด้วยตอนนี้คือนักจิตวิทยาแล้วก็พวกช่างภาพเนี่ยเขาวิจัยกันมาแล้วว่าผู้หญิงที่หน้า
เออ
V shape เนี่ยจะดึงศักยภาพของความเป็นผู้ชาย
เอ้ยลีดาเฮด้วย
ออกมาทำให้เขาอยากดูแลเรา
เออจริง
อุ้ยตายแล้ว
จริงๆ
การมีใบหน้าเรียวมันมีผลกับชีวิตเราขนาดนี้เลยเหรอ
จริงค่ะเขาบอกว่าผู้หญิงหน้าเรียวเนี่ยแล้วก็หน้าเป็นรูป V shape อะไรอย่างเงี้ยจะดูแบบว่าดูเด็กดูเก๋แล้วก็ดูแบบหน้าทนุถนอมผู้ชายก็เลยอยาก
เออ
ค่ะ
จะทนุถนอม
อ
อืม
ดาราเลยไปทำเยอะมากตอนนี้
ืม
มันดูตึงด้วยเนาะมันดูตึงอ่ะมันดูแบบ
ดาราไปทำหน้า V shape เยอะมาก
อืม
มันดูตึง
ยกกระชับอ่ะมันดูกระชับอ่ะ
จากเคยห้อยมาแล้วรู้สึกได้เลย
เหรออันนี้คือทาเยอะไหมหรือมีส่วนผสมอะไรยังไงอะ
อัน
เออ
คะ
นี้มีส่วนผสมจากซิงไฮแคนค่ะซิงไฮแคนเนี่ยจะไปช่วยสลายไขมันเหมือน
ค่ะ
อืม
กันเราไปเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกไปฉีดไลโป
ใช่ใช่
ฉีดไลโป ตรงหน้าเนี่ยเพื่อสลายไขมัน
หน้าเลยเหรอ
อืม
ตรงหน้าเลยค่ะเมื่อก่อน
อืม
แล้วมันไม่หายเป็นจุดๆแล้วหน้าไม่ยวบเป็นเหมือนไอ้นี่เหรอ
ก็นั่นไง คือเราไม่รู้
เราไม่รู
เออเรา
ไง
้
ไม่รู้เนาะ
เราไม่มีทางรู้ได้แต่ตัวเนี้ยคือคุณแค่ทาธรรมดาหรือจะ
ค่ะ
เออ
นวดก็ได้แต่แนะนำว่าคือทาธรรมดานี่
ค่ะ
before and after
เออ
เฮ้ย
มันย้วยจริงๆนี่คือมุมเดียวกันเลยนะแล้วมันดีขึ้นเลยอ่ะ
เจ น เจนหน้าเด็กลงเลยอ่ะเจน
เจน
เออแต่มันดูเด็กลงจริงนะ
ขอบคุณมากค่ะพี่นุ้ยกับพี่เอก
โอ้ อย่ามาพี่เจน
จริงๆมันจะทำให้เราดูเด็กลงค่ะเพราะว่า
พี่หนุ่ย เออมันกระชับฟืบเลยอ่ะ
พอมีแก้มดูน่าจะแก่ไปเลยอ่ะ
เออ แล้วมีตัวอะไรอีกไหมอ่ะ
ตัวนี้คือจะช่วยเรื่องไขมันก็เหมือนที่เจนบอกว่าฉีด
เออ
อืม
ไลโปสลายแล้วมัน
เออ
ค่ะ
ก็จะสลายไปทางพวกต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปเจ็บตัวด้วยค่ะ
อืม อ่ะนอกจากเจนที่จะหน้าผอม V shape แล้วนะ
อืม
เรามีลูกค้าผู้ใช้จริงเลยนะ
อืม
เออเดี๋ยวจะมาบอกว่าอุ้ยนางเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่ามา
มาให้ดูดีกว่า
ไม่ใช่
เอ
พูดให้อะไรอย่างนี้
ใช
อ
นะอ่ะไปดูคนที่ใช้จริงกัน
่
อ่ะ V shape ค่ะ
จ้ะ
อืม
ตอนนี้ 16 แล้วค่ะ ไม่คิดว่าปัญหาผิวหน้าจะมาไวขนาดนี้ ไม่ว่าจะเรื่องผิวหน้าแล้วก็เรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องช่วงตรงเนี้ยค่ะ มันไม่ค่อยกระชับเลย เหมือนรู้สึกว่ามีกรามแล้วก็เนื้อหย่อนคล้อยมากเลยอะค่ะ มาได้รู้จักกับตัว REFACE อะค่ะ ตัวเนี้ยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการกระชับผิวหน้า คือก่อนหน้าเนี้ยคือเห็นเพื่อนใช้มา แล้วเพื่อนก็แนะนำพอใช้ไปเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันโอเคอะมันคุ้มค่า เวลาทาไป 2 อาทิตย์เริ่มรู้สึกแล้วว่าผิวหน้าเหมือนได้ออกกำลังกาย ผิวหน้าจะกระชับขึ้นแล้วก็ได้รูปขึ้น น่าจะเป็นรูปตัว V ขึ้นนะคะสำหรับวิธีใช้ตัวครีม REFACE กระชับผิวหน้านะคะ คือลูบเนื้อครีมมาแตะเบาๆ ตรงระหว่างช่วงกรามนะคะ แล้วนวดเข้าไปแรงๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ ปกติทาครีมอาจจะทาเบา แต่อันนี้ย้ำนิดนึงว่าขอทาแบบหนักๆนะคะ ทั้งสองข้างตบลงไปแค่นี้นะคะ ก็ภายใน 2 สัปดาห์เนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าหน้า เป็นรูปตัว V กระชับขึ้น แล้วก็ผิวหน้าจะตึงขึ้น จนคนรอบข้างเนี่ยทักเลยว่าไปทำอะไรมา
นี่เออ
เหมือนเจนเลยค่ะ คนรอบข้างก็เลยทักว่าเลิกกินหมูแล้วใช่ไหม <laughs> ช่วงนั้นไม่ไหวเลยจริงๆใช่ก็คือทาขึ้นมาอย่างงี้ค่ะ
เห็นบอกต้องมีเทคนิคในการทาด้วย
ถ้าสมมติจะลดเหนียงก็ทาขึ้นมา แล้วก็นวดขึ้นมาพยายามนวดให้มันขึ้นแล้วก็กด
อือฮึอือฮึ
อย่ากดลงนะคุณผู้ชม
นับ 1ถึง 10
ต้องทาให้ถูกวิธีนะ
ใช่ คนหลายคนชอบทาครีมแล้วอย่างเงี้ยปลายๆอย่างเงี้ย
เออไปไม่ได้
เออเออเออ
ไม่ใช่ต้องทาขึ้นไปแล้วก็กดไป
นะ
ค่ะ
นับ1ถึง 10นับ1ถึง 10แค่นั้น
อืม
ทำไมมันถึงทำงานได้เหมือนโบท็อกเลยอะ
นะคะ เพราะว่ามันมีสารอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะ เป็นสารชื่อ acetyl hexapeptide 8
ค่ะ
ค่ะ
คือสารตัวนี้จะออกฤทธิ์เหมือนโบท็อกเลย คือนอกจากว่ารูปหน้าจะเป็น V shape แล้วนะคะ
จ้ะ
เราก็จะต้องทำให้ตีนกาและทุกๆสิ่งทุกอย่างบนใบหน้าของเราหายไปด้วย
หายไป
เราถึงจะดูเด็กโดยสมบูรณ์แบบค่ะ
อืม เอ
เออ มันเลิศตรง
ไม่ใช่หน้า
อ
V shape แล้วแบบว่าทุกอย่างมาหมดเป็นรอย
นี้ นานไหมเดี๋ยวก่อนนานไหมเห็นผล
อืม
ความจริง2อาทิตย์เจนก็เริ่มเห็นผลแล้ว
ฮ่า
ใช่เขาบอกว่า3-4อาทิตย์แต่ว่า2อาทิตย์ของเจนนี่คือเจนเริ่มเห็นผลเลยจริงๆ
อืม
ตอนแรกไม่ได้แบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะหาครีมอะไรมาใช้เพราะคิดว่าครีมคงแบบไม่ได้ผลแน่นอน
อืมคง
เออ
เท่าที่คิด
ไม่เกี่ยวกันน่ะ
มันคงไม่ได้เกี่ยวกันใช่แล้วไปถ่ายกับพี่ของที่1144บ่อยมากเขาก็แบบเจนอ้วนขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือทักโดยที่เราแบบเจนก็แล้วคือเขาแบบน่ารักมากมีอะไรดีๆเขาจะคอยบอกและคอยส่งมาให้เจนใช้ตลอดเพราะเขารู้ว่าเจนเป็นคนใช้เสร็จเจนจะบอกต่อเพื่อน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 เพราะว่า
มันไม่น่าจะช่วยได้ขนาดนั้นนะ
อืม
ด้วยวัยเดียวกันมันจะ
ค่ะ
สภาพน่าจะคล้ายๆกัน
<laughs>
ใช้คำว่าสภาพ
จ่าเจน
ภาพอะ
ใช่จริงๆจะคล้ายๆกันก็เลยแบบว่า
จ่าเจน
เขาส่งมาให้ใช้เจนบอกเฮ้ยไม่เห็นถึง3อาทิตย์เลย
อืม เออก็เห็นผล
เออ
2 อาทิตย์เจนก็เริ่มเห็นผล
แล้วเหรอ
เอาล่ะ
แล้ว
พี่นุ้ยเริ่มอยากได้แล้ว
ค่ะ
บอกมาซิว่าราคาเท่าไหร่
เจน อย่ามาพี่นี่
อายุเท่ากัน
แต่หน้านางไปแล้วไง
แต่คุณผู้ชมไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ
นี่ไงอีก2อาทิตย์เดี๋ยวเจอกัน
เออเจนอุ้ยเจนเอามาเลยเท่าไหร่เนี่ยเจนเท่าไหร่บอกมาเลยเจน
2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เท่านี้
เหรอ
มานะ
ขอบคุณ
จ้ะ
คะ
มากค่ะ
ขอบคุณนะเจน
มาแบ่งปันความ
สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
งามกับพวกเรานะจ๊ะ
ะค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้มีเนื้อหาสาระดีๆรออยู่แน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ